สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไป ผมบ้านรัสวาดินครับ อ่ามื้อนี้กสิพาเข้าครัวคือเก่านะครับเนาะ เอาเป็นเมนู บ้านๆมื้อนี้ นะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบมันไปหายากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เกิดโรคระบาดเนาะ ออกไปใส่มาใส่ก็ลำบาก เอาวัตถุดิบที่เรามีนำครัวเรือนเรานี่แหละนะครับเนาะ มื้อนี้เสียวสิมาหลน หลนปลากระป๋องด้วยครับ แบบบ้านๆเด้เอาแบบ เอ่อมีวัตถุดิบหยังก็ที่ใส่ได้ก็ต้อง เอามาใส่นะครับ รับรองนะครับ แซ่บแน่นอนสำหรับเมนูกักตัวนะครับ เอาเป็นหลนปลากระป๋องมื้อนี้ นะครับปลากระป๋องยังก็ได้นะครับ เอานี่ผมมีปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ กะทินะครับ มี น้ำมะขามเปียก พริก พริกแดงพริกเขียวนะครับ หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วก็หอมแดงนะครับตะไคร้ ไข่ใบมะกรูด แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ เอาบ่บ่หลายใหญ่ห้างมาลุยกันเลยครับ นะครับลุยกันเลยบาดนี้ โอ้ได้หลายเติบมันออกไป ป๋องนี้ได้หลายเติบ <laughs> ได้ปลาสี่ตัว นะครับ กะทิลง แล้วก็ไข่ครับ นี่ นะปรุงรสครับ น้ำตาลปี๊บครับใส่ลงไปผมใส่ประมาณนี้บ่หวานไร หรือว่าผู้ใดมักหวานหลายหวานหน่อยก็แล้วแต่ครับใส่ลงไปเลย อ่ะเพิ่มความหวานนิดนึง น้ำมะขามเปียกครับ หอมแดงครับ ตะไคร้ครับ เต้าเจี้ยวครับ อ่ะ ชูรสเล็กน้อยครับ น้ำปลานิดนึงครับ อ่ะประมาณนี้แล้วครับเนาะ มาเนี่ยเขาก็ อ่ะติดแก๊สครับ อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าเบิ่งกันครับ นะครับหม้อเดือดได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับพริก พริกสดที่หั่นไว้นะครับลงเลย ตามด้วยใบมะกรูดครับ อ่ะเสร็จแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ่งนี่ หลนปลากระป๋อง บ้านๆครับพร้อมเสิร์ฟกับผักสด นะครับ หลนปลากระป๋องพร้อมเสิร์ฟครับ อ่ะแต่งหน้าจักหน่อยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วหลนปลากระป๋อง พร้อมทานกับผักสดพร้อมเสิร์ฟครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่น้องเฮานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน มีโชคตลอดปีวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ